เด้อล่ะ <laughs> เอ้ย แนมมาดู สามอ้ายน้องนะ สี่อ้ายน้องนี่ ล่า เอ้ย ล่า เอ้ยดิ เอ็ม แนมมา แนมมาดู แนมมาดู แนมมา อะโตย สามสี่อ้ายน้อง เดี๋ยวตะทังแท้ๆ เอ้ย แนมเบิ่งกล้องนี่ก่อนลูก ซังเด้ แนมมาดู สามอ้ายน้อง แล้วเขาติด สามสี่อ้ายน้องเขาติดกันแท้ใด มาเฝ้าย่ามื้อนี้ พากันมาเฝ้าย่าทุกมื้อทุกมื้อเลย แม่นบ่ ย่าบ่สบาย พากันมาเฝ้าย่า ใส่สโลมอยู่นอกพุ้น เอ้ย แนมมาดูลูก พากันแนมมาดู หนึ่ง สอง สาม ถ่ายรูป ไว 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 เอาละ เอาดิ ยิ้มหวาน เอ็ม
บีเอ็ม ปิ้นไปแน่
บีเอ็ม ปิ้นมา เอ็ม พี่ยิ้มหวาน ยิงจริง <laughs>